สวัสดีครับคุณทิพย์เป็นไงครับ
สวัสดีค่ะ ก็สบายดีค่ะ
เป็นไงเหนื่อยไหมครับทริปนี้
เหนื่อยมากเลยค่ะ
เหนื่อยตรงไหนครับ
ก็ขับรถตามกัน
เหนื่อยไม่ได้ขี่ไงเหนื่อย
ไม่ได้ขี่ครับเพราะปีที่แล้วนี่เป็นคนที่ปั่นขึ้นเขาได้ดีมากวันนี้ไม่อิจฉาเพื่อนเลยครับที่เราไม่ได้ปั่นกับเขาวันนี้
ก็นิด
<laughs> นะครับก็นี่แหละครับคุณที่เป็นคนที่วันนี้ยอมเป็น service นะครับ ขับรถตาม service แล้วก็เตรียมเสบียงเตรียมน้ำให้พวกเราหายเหนื่อยกันครับแต่ว่าผิดคาดนะครับเพราะเสือเรานี่วันนี้เก่งกันทุกคนปั่นกันแบบขึ้นเขาแบบไม่มีผ่อนเลยครับโดยเฉพาะเสือเงาะนะครับผิดความคาดหมายนะครับเป็นไงครับเสือเงาะ เป็นไงครับ
ครับ
ปั่นขึ้นเขาเป็นไงครับวันนี้
ใช้ได้
ใช้ได้เหนื่อยไหมครับ
ก็นิดหน่อยครับ
ตอนขึ้นเขานี่ใช้เกียร์อะไรบอกเคล็ดลับในการขึ้นเขาหน่อยครับ
ดูดครับดูดใช้ดูดต่อ ยังดูดได้ผลอยู่ครับ
<laughs> ขอให้สนุกนะครับตอนกลับมีแรงเหลือนะครับ ขากลับคงสนุกเลยอ้าวพี่นัท
ตอนกลับนี่สิ
เป็นไง
ยังไม่รู้ว่าตอนกลับจะเป็นยังไง
เป็นไงมั่งพี่นัทแรงเหลือไหมตอนขามาเนี่ยไม่เห็นฝุ่นเลย
น่าจะพอกลับได้
ปั่นตามเท่าไหร่ก็ไม่ทันแล้วเราบอกจะไหวไหมนี่ที่ไหนได้เราสิตามไม่ทันถ่ายรูปไม่ทันเลยครับ <laughs> ต้องมาเก็บตก เป็นถ่ายวิดีโอนะครับมาดูกันทุกคนนะครับขอบคุณพี่นัทครับครับ สวัสดีครับ คุณสง่าครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับวันนี้
ครับ
ไม่มีแผ่วเลยนะครับ
ครั้งแรกครับ
โอ้โห
กัดฟันขี่ครับ
จริงอ่ะ จริงน้อยมันไม่ได้
คือถ้าหัวหน้าอยู่หลังผมเนี่ยจะไม่เห็นหน้าผมเลยแบบเก๋เกมากครับ สนุกดีครับ
ตามไม่ทันเลยเห็นแต่หลังนะครับบอกเคล็ดลับนะครับใช้เกียร์ไหนปั่นขึ้นเขาครับ
เนี่ยครับอาจารย์ผม ร้อยรอบอาจารย์ผมร้อยรอบ
อาจารย์ร้อยรอบเนี่ย
ร้อยรอบ
เป็นไงครับมีเคล็ดลับยังไงบอกให้คนอื่นฟังหน่อยครับเป็นยังไงใช้เกียร์ยังไงครับ
ก็ซ้อมรอบขาครับให้ได้100 รอบ ถ้าทำได้มันปั่นขึ้นเขาสบาย
ให้เบาที่เราไม่เหนื่อย
แล้วปกติซ้อมยังไงอยู่ที่บ้านครับ
ซ้อมรอบขาเป็นหลัก
ซ้อมกับเทรนเนอร์ครับ
เทรนเนอร์ครับ
งั้นอย่างเงี้ยก็ต้อง แนะนำคนอื่นต่อไปนะครับว่าวิธีการ ขึ้นเขารอบขาเราดีเราก็จะขึ้นได้ดีใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
นี่ไม่ต้องลงเกียร์หนัก
พี่ต้อยอีกครั้ง
สวัสดีครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ปีนี้ปีที่3ครับ
เพื่อเรา
ทำเวลาได้ดีกว่าปีที่1ที่2ก็สนุกเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับ
โดยเฉพาะพี่ต้อยล่ะ ร่างกายเป็นไง
อ๋อดีขึ้นแล้วครับจะปกติแล้ว
นะครับใช้วันนี้ใช้รถอะไรปั่นครับวันนี้
วันนี้มาวิลเลอร์ครับวิลเลอร์9เกียร์
เสือภูเขานะครับ
ครับ
สุดยอดเลย
ครับขอบคุณมากครับ
ครับแล้วก็อีกท่านนึงนะครับที่มาร่วมแจมด้วยจากทีม347นะครับเป็นเพื่อนเราวันนี้ดีใจนะครับที่ได้มาร่วมปั่นด้วยกันนะครับ คุณเล็กครับสวัสดีครับ บอกความรู้สึกเป็นไงบ้างครับปั่นกับทีมคุณ70ที่ขาอ่อนๆทั้งนั้นเลย
สนุกครับ
ขาอ่อนที่ปั่นเมื่อไหร่ก็แซงหน้าทุกที <laughs> นะครับเป็นไงครับระยะทาง
ก็กำลังดีนะครับ
ต้มยำสองชาม
สนุกดีครับ
แล้วตอนขึ้นเขาเป็นไงครับหนักไหมครับ
ก็
สามชาม
ไม่หนักมากครับ ได้ครับ
เพราะเขาไม่สูงนะครับ โอกาสหน้าคงได้มาปั่นกับพวกเราอีกนะครับ
เดี๋ยวจะชวนไปปั่นเขาใหญ่กัน
ดีครับดีครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เป็นไงครับพี่ติ๋ววันนี้ปั่นขึ้นเขาเป็นไงครับ
โอ้ยผ่านมาได้เนี่ยรอดชีวิตเลยค่ะ
โอ้โห นี่ปรมาจารย์เขาเขียวเขาใหญ่นะครับคนนี้
โอ้
แต่ว่า
ขอลบ record ไปก่อนลบ record ไปก่อนตั้งต้นใหม่แล้วตอนนี้
อ๋อตรงนี้ต้องฝึกใหม่ใช่ไหม
ตอนนี้ต้องฝึกใหม่แล้วค่ะ
ตอนนี้ใช้ประสบการณ์อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ตอนนี้เหรอคะใช้ความเก๋าอย่างเดียว เก๋าเก๋าเก๋ามา
เดินอย่างเดียว
สนุกเลยครับเห็นปั่นแล้วใช้เกียร์ขึ้นแล้ววันนี้ต่อให้พวกเราด้วยนะครับ ใช้เสือแขนเดียวครับ คนอื่นเขามีสองแขนเล่นแขนเดียวครับ
ไปลืมไม่ไงไปลืมไม่ไง
แขนไหน
ลืมไว้ที่ไหนนะจอดตรงนั้นครับโน่นคันนี้คันนี้ครับ
แค่นั้นเดียว
คันนี้นะครับ คันนี้นะครับ เสือแขนเดียวครับที่พูดถึงนะครับก็คือแคนเดลนะครับ